สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำการขยายพันธุ์นะครับเจ้าต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับต้นนี้นะครับผมซื้อมาตั้งแต่มันยังเล็กๆอยู่อะครับแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับ นี่ดู อันนี้จากพื้นนะครับมันเกินเสาหลักไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับของเจ้าต้นเงินไหลมานะครับเป็นต้นไม้ที่ โตเร็วนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับส่วนจะขยายพันธุ์แบบไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับที่ ผมเนี่ย แจ้งกับคุณผู้ชมที่เอาให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับที่จะเห็นไหมครับมันมียอยลงมาแบบนี้ครับ นะครับ มันเลยเสาหลักไปแล้วนะครับแล้วก็มันจะมี อีกหน่อหนึ่งนะครับนี่ โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ได้1ใบ2ใบแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะยาวขึ้นไปอีก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์กันนะครับ ส่วนวัสดุมีอะไรบ้างในการชำเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการชำนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
มีกระถาง4 นิ้วค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ พีทมอส มูลไส้เดือน ปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็ปูนแดงค่ะ
ครับผมวัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็6นะครับมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ดูวิธีการตัดกันนะครับว่าเราจะใช้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการตัดนะครับว่าเราจะตัดแบบไหนนะครับ ก็คืออันนี้ เป็น รากอากาศของเขานะครับวิธีการตัดก็คือให้ห่างจากรากเนี่ย ประมาณ1นิ้วนะครับสำหรับข้อนี้เราก็จะตัดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดแบบเฉียงๆนะครับนี่ตัดแบบเฉียงๆ โอเค ได้แล้ว1ต้น นะครับ วางไว้ก่อน แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ เป็นอันนี้เป็นรากอากาศนะครับนี่เราก็ตัดตรงนี้1นิ้วเหมือนเดิมตัดเฉียงๆนะครับนี่ ตอนนี้นะครับเราก็ตัดได้ทั้งหมด 12 ต้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใช้ ปูนแดงนะครับทาตรงบริเวณแผลที่ตัดให้หมดนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ พามาชมวัสดุปลูกกันนะครับเป็นขุยมะพร้าวแล้วก็ เอาใส่ไปนะครับของเรามี12ต้นแล้วก็ใส่แบบนี้12อันเห็นชัดไหมครับ นี่แล้วก็ให้พอดีกับกระถาง 12นะครับ ต่อไปเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ เพอร์ไลท์ใช้ไม่เยอะนะครับใช้แค่นิดเดียวพอ เพอร์ไลท์ใช้แค่อันเดียวพอก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ ต่อไปเป็น ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับนี่ อันนี้ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่หน่อยเดียว หว่านไปเลยให้ทั่วๆสักกำหนึ่งก็พอนะครับ ต่อไปเป็นมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ย จริงๆก็ใส่หน่อยเดียวเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าใส่เยอะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันจะเปลือง มูลไส้เดือนเราก็ใส่สัก2 กรัมนะครับนี่อันนี้มูลไส้เดือนนะครับ2 กรัมเราก็โรยไปเลยครับนี่ โรยไปเลยนะครับ อันนี้เป็นพีทมอสนะครับ พีทมอสก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ของผมก็จะใส่ไปประมาณสัก2 กรัมก็ได้กรัมเดียวพอพีทมอสนะครับ น้อยไปใส่อีกหน่อยก็ได้ โอเค หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ คลุกให้เข้ากัน นี่นะครับ ยังชัดอยู่ปะ
ใช่
เราก็คลุกให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสำคัญนะครับคุณผู้ชม วิธีการปลูกนะครับ อ่ะมาพี่ขอ1ต้น หยิบมา1ต้น โอเคนะครับ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็เอาดินใส่ไปก่อน เอาวัสดุปลูกนะครับ การวางนะครับนี่จะสังเกตดีๆให้วางแบบนี้นะครับ ให้วางแบบนี้ให้ข้อบนน่ะเขาแตกขึ้นมาแทงขึ้นมาข้างบนเพราะว่า เดี๋ยวไอ้ตรงจุดที่เขาแตกใหม่เนี่ยเขาจะแตกใหม่ประมาณตรงนี้ นะครับอย่าให้มันฝังแบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องแบบนี้ แล้วก็กบ นะครับ แล้วก็กบ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็ กดหน่อยเพื่อที่เขาจะได้ แน่นๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ได้ละ1ต้น โอเค นี่นะครับ อย่าลืมนะ ให้ตรงนี้ ชี้ขึ้นบน เดี๋ยวเขาจะแตกประมาณตรงนี้ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ ทำการชำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในที่แดดรำไรนะครับ แล้วก็รดน้ำวันละ1ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนิดนึงนะครับคุณผู้ชม วิธีการปลูกนะครับก็คือให้ตรงข้อด้านบนนะครับ ตรงนี้ให้พ้นดินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะแตกมาประมาณตรงนี้นะครับ จะแตก นะครับ จะแตกยอดใหม่ประมาณตรงนี้ นะครับ ทุกต้นเลย เอาตัวอย่างให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ ให้ข้อบนโผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเอาฝั่งไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกยากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ หลังจากนี้นะครับ ให้เอาไปไว้ตรง ที่ที่มีแดดรำไร นะครับ หรือว่าร่มๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่ เราก็ได้แล้วนะครับ ต้นเงินไหลมานะครับ10 กว่าต้น 13 ต้นปะ
13
ทั้งหมด 13 ต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ 1 อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าชุดนี้จะแตกรากหรือยังนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ